สวัสดีค่ะเด็กๆ ในการเรียนออนไลน์กับครูนุชนะคะ ทุกคนสามารถฟังให้จบก่อนแต่ละข้อ แล้วก็กดหยุดวิดีโอเพื่อที่จะเขียนหลังจากนั้นค่อยฟังต่อในข้อต่อไปได้นะคะ ขอให้สนุกแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
เอาละค่ะ เรามาดูในข้อที่สามกันนะคะ แผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมแผ่นหนึ่ง มีเส้นทแยงมุมยาวเส้นละห้าสิบหกเซน อ่า แสดงว่า แสดงว่าอะไรคะ เส้นนี้ก็เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบหกด้วยใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ย มันสิบหก แล้วตรงนี้เท่าไหร่คะ ก็จัดการเอาห้าสิบหกลบกับยี่สิบสี่ ได้สามสิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความยาวสามสิบสองเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นเขาต้องการจะทราบสิ่งไหน เขาต้องการจะทราบว่าทาสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาจะทาเพียงด้านเดียวเท่านั้น ก็คือพื้นที่ที่จะทาสีเนี่ยก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ถ้าเกิดเราไม่ทราบสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า เราสามารถหาได้จากการแบ่งมันออกเป็นสามเหลี่ยมสองรูปค่ะ เพราะว่าเราทราบเส้นทแยงมุมและข้อนี้บอกว่าเส้นทแยงมุมตัดกัน ครูจะให้รูปบนเนี่ยครูใช้เป็นสามเหลี่ยมสีเขียวแล้วกันเนาะ เจ้าสามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ย พื้นที่ของสามเหลี่ยมสีเขียวจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เราหารูปบนก่อนนะคะ ก็คือสีเขียวของเรา ฐานเป็นเท่าไหร่คะ ฐานก็คือเส้นทแยงมุมเส้นสีม่วงนี้เลยก็คือห้าสิบหก สูงยี่สิบสี่ ตัดทอนกันได้ยังไง อ่า ใช้แม่สองตัดทอนใช่ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เราจะเหลือห้าสิบหกคูณอยู่กับสิบสองได้คำตอบเป็น หกร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากนั้นเราก็มาหาต่อเลย ครูจะให้สี่เหลี่ยมรูปร่างแทนด้วยสีน้ำเงินค่ะ รูปนี้ค่ะ แน่นอนค่ะฐานก็คือเส้นนี้เหมือนเดิมนะคะ เส้นที่เราใช้สีม่วงในตอนแรก ก็คือเส้นทแยงมุมห้าสิบหก อ่ะหากันเลยค่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมสีน้ำเงิน เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง ฐานเท่าไหร่คะ ฐานห้าสิบหกสูงสามสิบสอง อ่า เพราะว่าเราจัดการลบกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้แม่สองในการตัดทอนเนาะ สองหนึ่งสอง ไปตัดใครดีคะ ตัด ห้าสิบหก ก็ได้ ตัด สามสิบสอง ก็ได้ อ่า แล้วแต่หนูเลย อ่า สมมติว่าครูขออนุญาตตัด ห้าสิบหก แล้วกันก็จะได้ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเหลือ ยี่สิบแปด คูณ สามสิบสอง จะได้คำตอบเป็น แปดร้อยเก้าสิบหก นะคะ ตารางเซนติเมตร ด้านบนก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องการจะทราบอะไรคะ พื้นที่ทั้งหมดใช่ไหมคะ อ่า พื้นที่ทั้งหมดก็คือคำตอบของเราจะต้องเป็น หกร้อยเจ็ดสิบสอง บวกกับ แปดร้อยเก้าสิบหก คำตอบคือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ชาญออกแบบช่องรับแสงเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอ้ สีสันสวยงามมากนะคะ ภายในเนี่ยใช้ไม้มาแบ่งเป็นช่องแล้วก็ติดกระจกสี และมีระยะภายในดังรูป เขาถามว่าอะไรคะ ข้อนี้ เจ้ากระจกเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ อ่า มาดูเลยค่ะ ครูจะหาพื้นที่ของกระจกสีม่วงก่อน อ่า สีสีชมพูตรงนี้นะคะ แต่ว่าครูขอใช้เป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะกลืนกันนะคะ สองรูปตรงนี้นะคะ อ่า เป็นเท่าไหร่ มาดูนะคะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมสีชมพู สูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณความสูง ฐานเท่าไหร่คะข้อนี้ สีชมพูฐานเท่าไหร่คะ ฐานก็คือระยะตรงนี้นั่นเองใช่ไหมคะ นั่นก็คือ เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ความสูงก็คือด้านที่มาตั้งฉากใช่ไหมคะ ลากจากจุดยอดมุมของสามเหลี่ยมมาตั้งฉากกับฐานนี่คือความสูง สามสิบ ตัดทอนเลยค่ะ ไม่ต้องรีรอ นำสอง หนึ่ง สอง สอง ไปตัด สามสิบ ได้ สิบห้า ตอนนี้เราจะเหลือ เก้าสิบเจ็ด คูณกับ สิบห้า ได้คำตอบเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตารางเซนติเมตร ยังไม่จบค่ะ เราเหลือพื้นที่ของกระจก อ่า พอทอตัวนี้ตัวย่อคือพื้นที่นะคะ สามเหลี่ยมสีเขียวของครู เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง เท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานก็คือ เจ็ดสิบสอง ความสูงที่มาตั้งฉากกับฐานก็คือ ห้าสิบเจ็ด ตัดทอนเลยค่ะ ใช้แม่สองไปตัด สอง หนึ่ง สอง สอง อะไรได้ เจ็ดสิบสอง คะ ตัดแล้วได้ สามสิบหก ตอนนี้คุณครูเหลือ สามสิบหก คูณอยู่กับ ห้าสิบเจ็ด จะได้เป็น สองพัน ห้าสิบสอง ตารางเซนติเมตร ยังไม่จบจ้า เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราได้แต่ละแผ่นแล้วใช่ไหมคะ เราต้องมาหา พื้นที่ทั้งหมดค่ะ พื้นที่ทั้งหมดก็คือเรานำกระจกสีชมพู ที่มีพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ไปบวกกับกระจกสีเขียว และยังไม่จบนะคะ หนูจะต้องนำสองไปคูณด้วยเนื่องจากเรามีกระจกอย่างละสองแผ่นค่ะ เพราะฉะนั้น ไปแอบคิดในวงเล็บตรงนี้นะคะ บวกกันจะได้คำตอบเท่ากับ สามพันห้าร้อยเจ็ด คูณสองเลยค่ะ ได้คำตอบ เจ็ดพันสิบสี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ หน้าที่ สามสิบ ข้อที่หนึ่งนะคะ แม่ซื้อชั้นเหล็กมานะคะ ลักษณะดังภาพนี้นะคะ ก็คือในชั้นเหล็กเนี่ย เขาจะ ติดอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะคะ ที่มีขนาดเท่ากันทั้งสี่ชั้นเลย โดยมีด้านตรงข้ามมุมฉาก อ่า ครูขออนุญาตยกมาเขียนเลยนะคะ ครูนุชมาเขียนตรงนี้เพื่อให้มองเห็นง่ายขึ้นเนาะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ มีความยาว เจ็ดสิบจุดเจ็ด เซนติเมตร และด้านประกอบมุมฉากมีความยาวเท่ากันค่ะ ทั้งสองด้านเลย คุณสมมุติให้เป็น A แล้วก็ A ไว้นะคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่าความยาวโดยรอบ อ่า ความยาวโดยรอบก็คือถ้าครูนำทั้งสามด้านมารวมกันเนี่ยค่ะ ก็คือนำ A มาบวกกับ A มาบวกกับ เจ็ดสิบจุดเจ็ด จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า ครูนุชจะหา จะหา ความยาวด้านที่ครูนุชให้เป็น A ไว้ได้อย่างไรนะคะ ครูนุชก็จัดการเลยค่ะ ย้ายข้างของสมการนะคะ เอา เจ็ดสิบจุดเจ็ด นะคะ ย้ายฝั่งไปลบเพื่อให้ เจ็ดสิบจุดเจ็ด หายไป ด้านนี้ครูนุชจะเหลือ A บวกกับ A นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด ลบกับ เจ็ดสิบจุดเจ็ด โอ้ คิดง่ายมากค่ะ เหลือ หนึ่งร้อย A บวก A ได้ หนึ่งร้อย A เดียวเท่าไหร่คะ A ตัวเดียวก็คือ ห้าสิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ความยาวด้านประกอบมุมฉากแล้วว่ามันก็คือ ห้าสิบ นั่นเอง ต่อมาโจทย์ถามอะไรคะ ยังไม่จบค่ะ โจทย์ถามหา พื้นที่ค่ะ พื้นที่ก็คือสูตรอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานของสามเหลี่ยมก็คือ ด้าน A ที่ครูให้ไว้เมื่อกี้ ซึ่งเราทราบมาแล้วว่ามันคือ ห้าสิบ นะคะ และความสูงก็คือด้าน A เหมือนเดิมก็คือ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ คุณนุชตัดทอน สอง หนึ่ง สอง สอง ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ยังไม่จบค่ะ เรามีชั้นวางกี่ชั้นคะ มองที่ภาพเลย เรามีชั้นวางกี่ชั้น ข้อนี้เขาถามว่าจะจัดวางได้น้อยที่สุดเท่าไหร่ อืม แต่เราก็จัดวางใช้พื้นที่เท่านี้ถูกไหมคะ เวลามันอยู่ที่พื้นเนาะ อ่า ก็จะเท่ากับที่เราตัดทอนมาแล้วก็คือ ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ นั่นเองนะคะ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า ไปคูณกับ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสองหน้าที่ สามสิบ นะคะ ชั้นวางของนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าชิ้นหนึ่ง วัดความยาวโดยรอบได้ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ถ้านำชั้นวางนี้นะคะ มาประกอบ สี่ ชั้นดังรูป จะได้ชั้นวางที่มีความสูง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เมื่อนำชั้นวางของนี้ไปติดผนัง ผนังส่วนที่ติดชั้นวางเนี่ยจะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ อ่า เรามาดู อ่า วิเคราะห์โจทย์ไปทีละชั้นเลยนะคะ ก็คือข้อแรก อ่า เขาบอกมาว่าชั้นวางเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า อ่า สามเหลี่ยมด้านเท่าแปลว่าทุกด้านเป็นไงกันคะ เท่ากันหมดนะคะ วัดความยาวโดยรอบได้ เจ็ดสิบสอง ถ้านำชั้นวางนี้มาประกอบกัน สี่ ชั้น อ่า เรามาพิจารณารูปเดียวก่อนนะคะ คือ สี่ ชั้นนี้เท่ากันหมดเลยนะ เอ่อ โทษค่ะ สี่ ชิ้นนี้เท่ากันหมดเลย คุณนุชจะดูชิ้นนี้ก่อนนะคะ ขอยกมาชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ ความยาวรอบรูปก็คือ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ ความยาวรอบรูปเท่ากับ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านเท่ากัน ถ้าครูนุชให้ด้านละ A มันก็คือ สาม เอ นั่นเอง สาม เอ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ครูนุชอยากได้ A คุณก็จัดการย้าย สาม ไปหาร เจ็ดสิบสอง เลย ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ก็คือเราจะได้ว่า หนึ่ง ชิ้นเนี่ยมีความยาวด้านละ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ต้องการจะทราบอะไรจากเราคะ เขาต้องการจะทราบว่าถ้าเขาเอาทั้งสี่ชิ้นเนี่ยมาประกอบกันแล้วใช่ไหมคะ จะได้ความสูง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ก็คือ ระยะความสูงตรงนี้ค่ะ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เขาถามว่าเขาจะไปติดที่ชั้นเอาชั้นวางเนี่ยค่ะ ไปติดผนังจะมีพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยม ที่ได้จากเอ่อเราเอาสามเหลี่ยมด้านเท่าสี่ชิ้นมาประกอบกันเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ความสูงแล้วถูกไหมคะ ตรงนี้ก็คือ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วฐานเขาล่ะคะ อ่าเมื่อกี้คุณนุชบอกว่าครูนุชให้รูปเล็กเนี่ยมันด้านละ A ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือ สอง เอ นั่นเอง เพราะฉะนั้น สอง เอ ก็คือ ยี่สิบสี่ คูณ สอง ได้ เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสี่ คูณ สอง นั่นแหละก็คือ สี่สิบแปด เซนติเมตร เรียบร้อยตอนนี้รู้ทั้งฐานรู้ทั้งความสูงแล้วนำมาหาได้ไหมคะ ได้เลยนะคะ พื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ สี่สิบแปด คูณความสูงก็คือ สี่สิบเอ็ด คุณจัดการตัดทอนเลย สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สี่ แปด นะคะ ตอนนี้คุณนุชเหลือใครคะ ยี่สิบสี่ คูณกับ สี่สิบเอ็ด จัดการคูณเลยค่ะ อ่า คำตอบที่ได้ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อที่สามในหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ คนจัดสวนออกแบบสวนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยเขาปลูกต้นโกสนแล้วก็ต้นโมกด่าง ซึ่ง บริเวณที่ปลูกโกสนเนี่ยมีสีส่วนนะคะ ก็คือพื้นที่สีส้ม แล้วก็บอกว่า อะไรคะ ส่วนละเท่าเท่ากัน อ่า พื้นที่สีส้มนะคะ ส่วนละเท่าเท่ากัน โดยแต่ละส่วนมีความยาวโดยรอบ เจ้าพื้นที่สีส้มเนี่ยค่ะ มีความยาวรอบรูป เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ก็คือความยาวรอบรูปตรงนี้เนี่ย เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเขาถามว่าบริเวณที่ปลูกโมกด่างเนี่ยจะมีพื้นที่เท่าไหร่ โมกด่างก็คือพื้นที่สีเขียวด้านในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เนื่องจากว่านะคะเราได้ข้อมูลมา ว่าความยาวโดยรอบเนี่ย เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เซนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ทำให้เรารู้อะไรคะ อ่า เรารู้ เรารู้ความยาวนะคะ ครูขอยกพื้นที่ของต้นโกสนมาเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวใช้สีส้มดีกว่านะคะ จะได้ไม่งงเนาะ พื้นที่ของต้นโกสนตรงนี้นะคะ พื้นที่สีส้มนะ คุณนุชยกมาวางเลย ตึ้ง อ่า ตอนนี้นะคะ ครูทราบแล้วว่าด้านนี้เนี่ย สามจุดหก เมตร ด้านนี้ สี่จุดหนึ่งเจ็ด เมตร อีกด้านเนี่ยครูยังไม่ทราบค่ะ ครูยังไม่ทราบค่ะ แต่โจทย์บอกมาว่าความยาวโดยรอบเขา เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร แสดงว่าอะไร คุณต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนค่ะ เขายังเป็นเซนติเมตรอยู่เลย เพื่อนเขาเป็นเมตร เอาอะไรไปหารคะ นำหนึ่งร้อยไปหารใช่ไหมคะ เพื่อให้ได้หน่วยเป็นเมตรนะคะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หารหนึ่งร้อย เรียนเรื่องทศนิยมมาแล้ว อ่า จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ จะได้เท่ากับ เก้าจุดแปดเจ็ด จำได้ไหม ส่วน ศูนย์ สอง ตัวทศนิยม สอง ตำแหน่ง อ่า จะได้เป็น เก้าจุดแปดเจ็ด เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณได้แล้วว่าความยาวโดยรอบของเขาเนี่ยคือ เก้าจุดแปดเจ็ด เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณนุชอยากได้ด้านนี้ที่เรายังไม่ทราบ คุณนุชให้เป็น A ไว้ อยากได้ด้าน A อ่า คุณนุชมาเขียนสมการเลย สามจุดหก บวก สี่จุดหนึ่งเจ็ด บวก A เท่ากับ เก้าจุดแปดเจ็ด สามจุดหก บวกกับ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ บวก A เท่ากับ เก้าจุดแปดเจ็ด อยากได้ A ทำยังไงเอ่ย ก็แค่ย้ายนะคะ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด มาลบ เก้าจุดแปดเจ็ด นะคะ คำตอบที่ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เลขไม่ยากนะคะ วางจุดทศนิยมให้ตรงใช่ไหม ลบกันมาได้เท่าไหร่คะ ด้าน A ก็คือ สองจุดหนึ่ง นั่นเอง อ่า ด้าน A ก็คือ สองจุดหนึ่ง อ่า เมตรนั่นเองนะคะ สองจุดหนึ่ง เมตร ต่อมาครูทราบด้าน A แล้ว ทีนี้ เราจะไปทำอะไรกันต่อคะ อ่า เขาถามหาอะไรคะ พื้นที่ของต้นโมง โมกด่าง พื้นที่ของต้นโมกด่าง อ่า เขาเป็นรูปทรงนี้ อ่า พื้นที่สีเขียวตรงนี้เนาะ เรารู้แล้วว่าด้านนี้เท่าไหร่คะ ตรงนี้มีความยาว สองจุดหนึ่ง เมตร ตรงนี้ก็มีความยาว สองจุดหนึ่ง จริงไหมคะ เราหามาแล้วเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีความยาวเท่าไหร่เส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมเขาก็เป็น สี่จุดสอง ค่ะ ถูกต้อง ใช่ไหมคะ นำมาบวกกันเลย แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ อ่า ด้านนี้ ตึ้ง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  เท่ากับเท่าไหร่คะ ด้านนี้ก็คือใช้ สามจุดหก บวกกับตรงนี้ สามจุดหก กลายเป็น เจ็ดจุดสอง ใช่ไหมคะ แล้วเส้นทแยงมุมเนี่ยตั้งฉากกันแน่นอน เพราะว่าอะไร เออ เพราะว่ามันเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหม มันตั้งฉากใช่ไหมคะ ใช้สูตรอะไรคะ เส้นทแยงมุมตั้งฉาก <coughs> เส้นทแยงมุมตั้งฉากใช้สูตรอะไรคะ สูตรเขาก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ เส้นทแยงมุม เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สี่จุดสองคูณ เจ็ดจุดสอง นำสองไปตัดเลย สอง หนึ่ง สอง สองตัดกับอะไรได้ เจ็ดจุดสอง ได้ สามจุดหก เอา สามจุดหก นะคะ ไปคูณกับ สี่จุดสอง จะได้เป็น สิบห้าจุดหนึ่งสอง ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ในหน้า สามสิบเอ็ด ค่ะ รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง อ่า วาดสมมุติไปก่อน มีฐานตรงนี้ เก้า ความสูง ตึ้ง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  สี่ นี่คือรูปที่หนึ่งนะ ต่อมารูปที่สอง รูปที่สอง ความยาวของฐานและความสูงเป็นสองเท่าของรูปที่หนึ่ง อ่า เป็นสองเท่า รูปที่สองเป็นไง ถ้าเกิดรูปที่หนึ่งเขาสูงสี่ รูปที่สองเป็นสองเท่าก็กลายเป็นแปด ฐานจากเก้า เก้า เป็นสองเท่าคูณสอง เก้า สอง ก็กลายเป็น สิบแปด อืม โจทย์ถามอะไรคะทีนี้ โจทย์ถามว่ารูปที่สองมีพื้นที่เป็นกี่เท่า อ่า เพราะฉะนั้นมาเลยค่ะ มีพื้นที่เป็นกี่เท่าของรูปที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตั้งหารเลยค่ะ เอาพื้นที่ของรูปที่สองมาตั้งก่อนนะคะ รูปที่สองของเราก็คือที่ครูวาดเป็นสีเขียวไว้ใช่ไหมคะ สูตรคืออะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือสิบแปด คูณสูงก็คือแปด หารด้วยรูปที่หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือเก้าคูณสูงก็คือสี่ มาตัดทอนเลยค่ะหนึ่งส่วนสองตัดหนึ่งส่วนสองไปก่อนนี่ไม่ต้องตกใจเห็นเป็นเศษส่วนหนูต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษไหมตัดทิ้งไปเลยนะคะเพราะเขาไม่ได้ถามหาพื้นที่รูปหนึ่ง สองเขาถามว่าเป็นกี่เท่าอ่าตัดทิ้งเลยต่อมาตัดทอนต่อเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดโอ้โหตัดหมดแล้วด้านล่างนะคะหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง อะไรหารหนึ่งได้ตัวเดิมด้านบนเหลืออะไรจ๊ะเหลือสองคูณสองโอ้โหแฮปปี้มากข้อนี้ง่ายมากตอบเลยค่ะมีพื้นที่เป็นสี่เท่าของรูปที่หนึ่งค่ะ เรียบร้อยผ่านไปแล้วนะคะกับโจทย์ปัญหาไม่ยากใช่ไหมคะไปลองฝึกกันดูนะคะ